สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราก็อยู่ในแบบข้าวต้มชาร์กอายเอ้ย
Pressure
<laughs> นะคะทุกคนเรื่องนี้นะคะ เราก็มากับ MA เหมือนเช่นเคยแต่ว่าน้องเราแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือน้องเราค่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะไปหา
ผม มันมีผมกับเสื้องอกมาได้ไงวะ
เตียงได้เลย
แล้วมันก็บวมขึ้นด้วย
ทุกคนเราจะทำ challenge นะคะ ถ้าเกิดวันนี้เราไปหาเซบาสเตียนไม่ได้เราจะเปิดหน้าตัวเองแล้วเอาแป้งเดินเด็กตอนฉันทาหน้าตัวเอง ไปกันเลย
ฉันต้องการเจอเซบาสเตียน
โอเค
เซบาสเตียนมันจะอยู่ก่อนบอสตัวที่หนึ่งไว้พิน คุณนิธิบอก
บอสตัวที่หนึ่งมันอยู่ด่านที่30นะ
น่าจะว่าน่าจะอยู่ประมาณ29อะไรอย่างเงี้ย นะดูแค่ว่าอยากเจอเซบาสเตียนอะ
ขอเองไม่ได้กินอะไรเหรอ
รอบนี้เราจะไม่ตายเพราะว่าไอ้นักเบ็ดตกปลาอีก
เออตัวปกตัวนี้เป็นรูปเซบาสเตียนเลยเห็นไหม
ข้าวต้มชักอายอยากเจอข้าวต้มชักอาย
แม่กินเค้กเหรอ ได้ไหม แต่เองหิว อยากกิน
โอเค skip
ทุกคน เราจะซื้อ ไฟแล้วก็คีย์การ์ดที่มันเปิดได้ทุกห้องเหมือนเดิมนะ ตอนนั้นเราซื้อแค่ไฟตอนนี้เราเปิดเราซื้อทุกอย่างเลย
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปเผชิญหน้ากับนางเงือกกับขี้วีนนะคะทุกคนแบบซึ่งเขาวีนมากวีนจัดด้วย
เราที่วันนั้นเรา fan art ไว้ตั้งนานแล้ว พี่เพลง
อยากวาด fan art ให้เซบาสเตียนนะแต่วาดรูปไม่สวยอะไม่รู้เ
หนูขอทำ fan art หน่อย
พี่เพลง
ซบาสเตียนมันจะเห็นแล้วก็จะแบบว่า what the hell is it
พี่เพลงจริงๆแล้วไอ้
พี่เพลงเราขอทำ fan art ให้พี่เพลงได้ไหม
ได้
พี่แนะนำให้ทำเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นกระต่ายม่วง
โรซี่เหรอ
ไก่ม่วงที่ชื่อเพลงบรรรายละเอียดอยู่ที่ช่องพี่เรา
ซี่เหรอ
รายละเอียดที่ช่องพี่อันนี้คืออนุโลมเอ็มนะ
อะไรอ่ะ
อนุโลมให้อนุโลมให้
โอเค Is there's nothing
อันนี้อีกโอ้ my god
วิอะไรอ่ะ
มีกล่องอะไรก็
เฮ้ย 200
ไป
ไม่รู้อ่ะ
บาท
กันต่อ
น้องพินพี่ได้200 บาท
เอ็มมีกล่องอะไรก็ไม่รู้ซึ่งมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะที่เธอก็มีอ่ะ
เอาไปซื้อของเซบาสเตียน พ่อค้าจอมวีน
อ๋อ
ขายของราคาไม่แพง
อันนี้ก็เป็นของที่ตอนเราซื้อตอนที่เราเข้ามาแบบใน แรกๆที่มันมีให้ซื้ออ่ะเปิดให้ซื้อ
อ๋อ
เซบาสเตียนพ่อค้าจอมวีนขายของด้วยความอารมณ์ดีมั้งนะ
ไข่ของเด็กชอบอารมณ์ดี นะจ๊ะ
ใช่อารมณ์ดี
อุ้ย เจอ money ว่ะ เก็บไปจะเอาไปซื้อของกับเซบาสเตียน
เซบาสเตียนไม่ถูกกับสิ่งโอ้มันนี่
Money wow yeah let's go bro
ตัง
ไม่อยากรู้สึกกลัวข้าวต้ม
นี่อีกแล้ว
Shark Eye ขึ้นมาเลยเนี่ย
ต้ม Shark Eye ถ้าข้าวต้ม Shark Eye มาก็อาจจะต้องวิ่งหนีหรือไม่ก็แอบ
อายของบนของเซบาสเตียนข้าวต้มฉากอายข้าวต้มฉากอายข้าวต้มฉากอายของบนของเซบาสเตียน
ไร้ประโยชน์
โอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นกับข้าวต้ม Shark Eye ดิ
ที่เพลงหนูร้องเพลง เห็ดเข็มทองไปแล้วนะ ถ้าเห็ดเข็มเต็มแรงมีไข่แดงแดงแค่รสบรอกโคลี่ไม่มีช้อนทอดน้ำมันกันคน
เอาไปร้องให้เซบาสเตียนฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็จะไล่ get out มันจะไล่บอก
แป้ง
get out <laughs>
แป้งมันได้ความเหนียว
เซบาสเตียนเดาเลยว่าถ้าเกิดเราไปเราให้เซบาสเตียนฟังในเกมเซบาสเตียนจะไล่บอก get out
เห็ดเข็มเสี้ยว
ไม่หรอกพี่แกไม่น่าวีนขนาดนั้นหรอกมั้ง
ทำไมเพลงนั้นมันร้องเห็ดเข็มทองเป็นเห็ด
พี่แกไม่น่าใจร้ายหรอกนะ
เข็มเสี้ยวโอ้
พี่แก
my god มันคือบาท
เป็น นายเงือกที่แบบรักเด็ก
แต่เราไม่ได้ยินมาว่าปกตินายเงือกมันจะดุร้ายนะ
Merman อ่ะเออเซบาสเตียนมันอาจจะเป็น merman อะไรเงี้ย
วันนี้พินมาบอกหนูว่านางเงือกผู้ชายส่วนมากมันจะดุร้าย
คิดว่าเซบาสเตียนน่าจะเป็น
แต่ก็ไม่ได้ถึงกับดุร้ายหรอก ถึงแบบมันแค่ประมาณว่าแบบ
merman
อาจจะแบบมันอาจจะแบบมีความใจเกเรอะเราไปดูอ่านหนังสือ
อุ๊ย ไฟกระพริบเหรอ
ฮะเฮ้ย
ไปกระพริบ
ไปกับพี่เหรอ
ไม่ใช่ใช่ใช่เขาต้ม Shark Eye มา
คงไม่เห็นเรา หวังว่านะ
ข้าวต้ม Shark Eye ข้าวต้ม
เราหาล็อกเกอร์ไม่เจอตอนนี้
Shark Eye
ไม่ใช่ก็ต้องชักอาย
ข้าวต้ม Shark Eye เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อไฟมันกระพริบ
เอามันไม่ได้มาแสงมันแค่กระพริบเฉยๆไฟมันน่าจะ ไฟมันน่าจะเก่าสงสัยเขาไม่ได้เติมเน็ต
เอาไฟมันเก่าเฉยๆเหรอ
สงสัยทางเกมไม่ได้เติมเน็ตให้ไฟเนี่ย ทุกคนมาเร็วมาเร็ว
ทำนึงกำลังวิ่งมา
เสียวหลังอ่ะ
อะไรอ่ะนึกว่าข้าวต้มผัดไทย
โอ้ไปด่านที่เท่าไหร่กันแล้วเนี่ยเรากำลังวิ่งตามอยู่
อุ้ยคีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ดผมเจอคีย์การ์ดแล้วฮะ
โอ้ เพิ่งวิ่งกลับมาได้แล้ว
ล่าสุดเหรอ
เบอร์ เบอร์
เอาวินมาแล้ว
พี่เพ งลองเข้าไปในตู้นั้นดิ
เดี๋ยวแล้วประตูอยู่ไหนอ่ะ
ไม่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 แกเข้าไปก่อน เห็นนะเพราะพ่อมันอยู่อะ
ทุกคนประตูอยู่ตรงนี้ตรงนั้นไม่ใช่ประตูตรงนั้นมันเป็นประตูที่เสียแล้วมันต้องเดินมาตรงนี้
อย่ามาเด้อข้าวต้ม Shark Eye
ไม่มาหรอก
แต่ไม่มีอย่าทิ้งเวรกรรมต่อกันแล้วกันอุ้ย
เฮ้ย
โห เห็นนะตู้กระจกอย่างนี้แล้วคิดถึงข้าวต้มชาอาย
เอ๊ะ เอ็มเราหาเธอไม่เจอ
และที่ผู้ชวนชวนสูบลิงชี้ชานไม่ใช่ชากอายวะ
เดินไปทางไหนกันน่ะ เอา
วิชาย
เราโดนฆ่า
มันมีสองขีดไม่ใช่
ชากอาย
ไม่ใช่ชาร์กอายมันคืออันนั้นเราโดนฆ่าเพราะเราตามเธอไม่ทันอ่ะ
อ๋อ ก็
มันไปยังอะ
วิทยาศาสตร์เขาออกมาบอกแล้วคนมีสองขีดจริง
เอาเหรอ เราไม่เห็นอ่ะ
The Angel
แม่อยากเข้าใจผิดสิแม่อยากคิดว่า
เราไม่เห็น
เอ็มออกมาได้ยังอะ
ฮะออกได้แล้วเปิดแล้ว
ออกมาได้ยัง
เรา
อะ
เดินมารออยู่ประตู
ตายแล้วเพราะว่าเราอะแบบเวลาเราตามหาคนอยู่เราก็คือเราจะลืมดูว่าไฟมันกระพริบอยู่ไหมอะ
พินน่ะ
อ๋อเราตายแล้ว
ไม่
เอ้า
เป็นไรเหลือเราสองคน
จะจึ้งเมื่อไหร่นี้
เราตุยเพราะว่าเราลืมดูไฟกระพริบ
เคี้ยวเสด็จเสร็จบล็อกโคลี
หาตู้ไม่เจอ อะไรฟ้าฟ้าอ๋อ อ๋ออ๋อตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
ก็แต่
อ๋อ หุ่นคนเหรอ
อุ้ย
หุ่น Skibidi Toilet เหรอ
ไม่รู้ดิเห็นแบบว่าเกมเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องนะเขาเอาคนมาทดลองเซบาสเตียนก็คือเป็นคนที่แบบเป็นศพตายไปแล้วเว้ยเอ็ม เซบาสเตียนตายแล้ว
วู้
Your turn.
แปลว่าที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้คือมันเป็นการทดลองใช่ไหม
ใช่มันเป็นการทดลองเขาเอาคือมาว่าเขาเอาศพคนอะ
เขาเป็นการทดลองที่ทรมานมากเลย
ไปทดลองกับปลาอะไรสักอย่างเป็นงูทะเลผสมกับปลา anglerfish มั้งก็เลยออกมาเป็นเซบาสเตียน ใครแบบใครให้ข้อมูลเจ้าเซบาสเตียนประวัติแล้วก็ข้อมูลเซบาสเตียนไว้ก็บอกได้นะทุกคน
แกะเค้กไม่ได้
ทำไมเอ็มนิ่งจัง ไปต่อสิ เร็ว <laughs> จะสิงร่างเอ็มอะ
ผมกินเค้กอยู่
อยากกินเค้กแค่
อร่อยมาก
อยากจะกินเค้กเยอะเกินไปนะ เดี๋ย
ทำไมอ่ะ
วไอตัวนั้นมา
เขาเดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดกันตอนเริ่มเกมว่าใครแพ้ต้องเปิดกล้องแล้วเอา
โดยไม่รู้ตัว
ทำไมเค้กมันรส
แป้งโปะหน้าใช่ไหม
อืมทำไมเค้กมัน
ว้าว
ชาอาย
ตั้งแต่ต้นเลย
เค้กมันรสชาติเหมือนชาอายมาก
อุ๊ย <laughs> ช่างมันเถอะพินเดี๋ยว
เดี๋ยวรอเกมจบก่อน
รอเกมจบก่อนนะ
อืม
ใคร ไปไม่ถึงด่าน
อืม
อะไรนะ
เซบาสเตียน
ทุกคน
เซบาสเตียน
เค้กรสชาติชาไออร่อยมาก
<laughs>
ใคร
หรือไม่ก็อาจจะต้องแบบว่า
กินแล้ว ด้วยดิ
งั้นใครไปไม่ถึงด่านเซบาสเตียนคนนั้นจะต้องเอาแป้งโปะหน้า
อุ๊ยเห็นนะไอ้ม่วงๆเห็นนะไอ้ม่วงๆม่วงๆเห็นนะเห็นนะ
ซึ่งเรา
พี่เพลงเราขอโทษนะเมื่อกี้นี่หนูพูด แต่หนูเคี้ยวอยู่แล้วเสร็จชาไอมันกระเด็นมาโดน iPad หนูอะ
ไม่ใช่
อยากกินข้าวต้มชักอายอะ
เอ้ยเพิ่งรู้นี่มันซอสเลือดชาไอเนี่ย
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
ว้าย
ไฟกระพริบ
อย่างอ่ะ
เราบอก
เริ่มเลย
เอาใหม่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 มาลองกันใหม่สามคนมา
ให้อีกรอบหนึ่ง โอกาสอีกรอบ
ใครแยมสตรอเบอรี่เนี่ย
เออตอนนี้เราก็มาเกิดใหม่แล้วเว้ยทุกคน ครั้งนี้ฉันจะเจอเซบาสเตียนให้ได้
ตอนนี้เราจะกินเค้กชาวอ้ายน่ะ
เกิดมาอยู่ตรงไหน หาอยู่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราออกก่อนเพราะว่าตอนนี้เกมมันติดบั๊ก
ฮะ
ทุกคนแล้วสังเกตว่าตอนออกอ่ะ เซบาสเตียมันพูดแบบ bye เค้กรสชาติเซบาสเตียทอดกรอบเลยว่า
เฮ้ย อย่าทำเซบาสเตียนของฉัน
เฮ้ยแอมชอบเซบาสเตียนเหรอ
นี่
แปลก
ทุกคนเราลืมบอกไปว่าตอนนี้เราทำ เราลืมบอกไปว่าทุกคน ตอนนี้เรากำลังทำผม ทรงเซบาสเตียนอยู่
เฮ้ย
งั้นรอบนี้คือรอบ final แล้วใครไปไม่ถึงด่านเซบาสเตียนต้องเอาแป้งปกหน้าใช่ไหม
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวพี่แพ้พี่ทาไม่ได้ด้วยมันจะแพ้
เออใช่งั้นบทลงโทษคืออะไรอ่ะ
บทลงโทษเหรอเอาใหม่ได้ไหมเอ็มเพราะว่าพี่ทาแป้งไม่ได้
เอาแป้งเด็กจอห์นสันทาหน้าตัวเอง
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าพี่ลองอ่ะแม่บอกว่ามันจะเป็นสิวอุดตัน นี่กลัวนะพี่มันจะเป็นสิวอุดตัน
บทลงโทษคือ ถ้าเกิดใครไม่ไปถึงด่านเซบาสเตีย
จะต้องวาดเซบาสเตียน
วาดเซบาสเตีย100รูป
โอ้โห เยอะไปเยอะไป
เราให้แค่หนึ่งรูปก็พอวาดเซบาสเตียให้สวยที่สุด
ใช่วาดเซบาสเตียนให้สวยที่สุดแล้วก็เขียนแต่ไม่จะมีสะพายอะไรบางอย่างเว้ย
คนที่ไม่ได้แพ้แต่อยากวาดก็วาดได้
โอเค
ทุกคนทำไมเรารู้สึก ทุกคน
ถ้าเราแพ้เราจะส่ง after all ให้ MM 1 ล้านอัน ไม่1 ล้านดีกว่า500
เอาล่ะไปกันต่อทุกคน
500พอ
ไปกันต่อไปกันต่อไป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 เอาเรือดำน้ำไป เดี๋ยวเข้าคนที่เซบาสเตียนมันจะกำบัด
เราขอ AFK ก่อน
อ๋อโอเคแป๊บนึงเกมค้าง เกมค้างพอเราพูดคำเมื่อกี้ เกมค้างเลย โอเค หายค้างละ ขอโทษ
เอ็มตาย18แล้ว
เราขอ AFK ก่อน
เราต้องเตรียมเลือดไว้ดีๆ แล้วก็เตรียมไอ้ตัวกระเป๋าพยาบาลด้วยนะ เพราะว่าเซบาสเตียนมันจะตีมันจะคว้าจับเรา เราทุบหัวลงจนกระทั่งเราเลือดลดอ่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเราพยายามหากล่องพยาบาลให้เยอะที่สุดและหาแฟลชให้เยอะที่สุดเลย
อืม โอเค เพราะพี่จะเตรียมเอาไปแกล้งเซบาสเตียน
ได้
<laughs> อยากแกล้งเซบาสเตียนอ่ะ I love you เซบาสเตียน
อืม
อุ้ยอะไรอะไรไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยนะ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เก๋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 
เอ๊ะ
มาถึงยังคุณมัตตุ
อยู่ตรงไหน
มาแล้ว
โอเคเห็นละ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้คันนี้คันนี้
เฮ้ย มีคนเข้าไปแล้ว
อุ้ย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 เอ็ม เบรกทันไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ รีบเข้ามา รีบเข้ามา
ไหนมินอยู่ไหน
อยู่นั่นนี่คุณอยู่ตรงนี้ โอเค
เย้เรือออกแล้ว ทำไมเรือมันดูลำเล็กแต่ความจริงแล้วมันลำใหญ่มากเลยอะ
ค่ะ
แต่เราว่าเซบาสเตียนนี่น่าจะดูร้ายน่าดู
มันเป็น
อืม
เขาเหมือนแบบว่าเขาว่าทำการแบบว่าจับใครสักอย่างมาทดลองโดยที่เขาอะไม่บอกเซบาสเตียนมาก่อนเลย
อ้าว อ้าวเอ็ม สัญญาเราหลุด อ้าว สัญญาเราหลุดอ่ะ
เอมสัญญาณผิดหลุด เทสสอง
อ้าว
ไม่รู้ว่า
ขอโทษด้วยนะทุกคนพอดีว่าน้องเรามันเน็ตหลุดเว้ย
เราเห็นกังฟูแพนด้าตัวอ้วนด้วย
เราไม่ทุกคนรอด้วยรอด้วย
กังฟูแพนด้าตัวอ้วน น่ารักอ่ะ น่ารัก
ถ้าเราผ่านเกมนี้ได้ตั้งแต่ถ้าเกิดเราผ่านเกมนี้ได้แต่เมื่อไหร่นะก็
Hello เซบาสเตียน
ถ้าเราผ่านเกมนี้ได้ก็เราจะไปเล่นเกมครักกี้
อ้าว
เธออยู่ไหน
ของ เกมของช่องเกมตูน
ผมหาคุณอยู่ เธออยู่ตรงไหน ผมกำลังหาคุณ
พินพินพิน
อ๋อ มันเห็นอะ
พิน
ฮะ
ตุ
เราจะทำเสียงนี้ให้เธอ
อ๋อ
แบบ
Hello, my name is Sebastian.
เซบาสเตียนเนี่ยเซบาสเตียนเซบาสเตียน we love เซบาสเตียนโอ้ยดี
อวตารเราอาจจะสกีบีอุ้ย
วิอุ้ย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 
เพื่อนจะมา
ว้ายเอ็ม
โอ้
เอ็ม
ได้ทัน
รีบวิ่งมาทางนี้
Hello, my name is Sebastian.
เรือเซบาสเตียนไปแล้ว วิว พี่เบียวผมเบียวเซบาส ผมเบียวเซบาสเตียนแล้วผมบอกอะ ชักอายมาดักตั้งแต่เริ่มเลยอะ
ทุกคนเราเซบาสเตียนมาแอบเลื่อนเลื่อนนิดนึงนะ อย่าหากันเถอะ เนื้อเซบาสเตียนมันเลี่ยนมากเลย
ข้ามการรอ
เจียวอ่ะ
ไอพินมาข้ามการรอกัน
เพื่อน
รสเนื้อเซบาสเตียนเนี่ย
เปลี่ยวอย่า
เกมกำลัง
เหมือนไข่เจียว
เปลี่ยว
ค้างอยู่
อ่ะจะบอกให้ทุกคน
โย โยโย โอ้
แป๊บนึงเกมค้างอยู่
เนื้อเซบาสเตียนมันรู้สึกว่ามันรสชาติเหมือนไข่เจียว
ซัมอูนีนะ
เดี๋ยวนะ ข้าวต้มชักอายข้าวต้มชักอาย รอบนี้พยายาม
เฮ้ยเรือเรามาแล้ว
โอ้รสชาติไข่เจียว
เร็ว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 ไปเร็วไปอู
รอบนี้พยายาม้อย่าแยกทางกัน เพราะว่ามันจะอันนั้น
เก็บเงินให้ได้ที่สุดทุกคน เพื่อสำหรับเซบาสเตียน
อ๋อ
You are so lazy
ท่องไว้เพื่อเซบาสเตียน
เอ้ย
เพื่อเซบาสเตียน
มานี่
ตะโกนให้ดังๆ
เมื่อกี้ที่เซบาสเตียนมันพูดว่า you are so lazy
แปลไทยดิ
You are so อะไรนะ
แม่ you are so lazy มันแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าคุณขี้เกียจมากๆ
เอ้าอะไรวะ
อ๋อขี้เกียจแล้วสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่คืออะไร ผมช่วยเพื่อนๆด้วยนะเดี๋ยวทิ้งแฟลชใส่เลย
เอ้ยแฟนเสร็จนะเซบาสเตียนไม่ว่ามันจะโกรธหรือไม่
เออจริงดิเป็นการล้างแค้นนี่มันชอบด่าแต่ว่าโง่ไง
ใช่ว่าเราจะไปล้างแค้นแล้ว ปล่อยให้มันฆ่าเราตายเถอะ
เออเออ
ทุกคนระวังนะเราจะบอกให้ว่าเราไปเจอคลิปลงมาถ้าเกิดเราถึงด่านที่30มันจะเจอบอสตัวหนึ่งนะ ที่มันต้องคล้ายๆด่านที่50ของดอ
จริงเหรอ
เอ็มอยู่ไหนเอ็ม
คิลเลอร์
อยู่นี่อยู่นี่
ทุกคนไฟระวัง
มาช้าแต่เก็บของ
เกาะกลุ่มกันไว้
แต่เก็บเงินน่ะเงินได้30 บาทอะ เสียดายไม่เจอเงิน200แบบรอบเมื่อกี้อะ เมื่อกี้นี่คือ lucky จัด
โอ้ย you are so lazy
จำได้เลยแต่งูปะเนี่ย
แต่แบบอุ๊คีย์การ์ดง่ายมาก
คีย์การ์ดอย่างง่าย
ไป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 
อะไรมากเผื่อมีแฟลช
กี่กัด
เผื่อมีแฟลชฟรี
ขโมยคีย์การ์ด
เพราะตอนนี้ผม
อะไรเปิดประตูแล้ว
พี่เราเปิดประตูแล้ว
ใครมันขโมยคีย์การ์ดอ่ะ
พี่เรา <laughs> เราไม่ได้ขโมยคีย์การ์ดจากเธอเราไปหยิบมาจากโต๊ะแต่ว่า
อยู่ดีๆคีย์การ์ดมันหายวับไปกับตาในกระเป๋าเราเลยอ่ะ
เออใช่เหมือนกัน เดี๋ยวนะ
ที่40 บาทอะ
ในตัง
โอ้สู้ๆนะจะไปได้เซบาสเตียกันเดี๋ยวทุกคนถ้าเกิดทุกคนเสียใจที่ไม่ได้เจอเซบาสเตียเดี๋ยวเราไปเซบาสเตียให้ก็ได้
15 บาท อ่าฮะโอเค
Hello everyone, my name is Sebastian.
ว้ายไฟกระ
ไปกับพี่ปอ
ไฟกระพริบ ไฟกระพริบแอบแล้วจ้า
ไปกับพี่บอก
เมื่อกี้เห็นไฟกระพริบนี่ไงมาแล้ว อ้าวมันฆ่าเราทำไมอ่ะเราเข้าลูกตู้ล็อกเกอร์แล้วนะ
ใครตายใครตาย
เราตายแต่เราอยู่ในตู้ล็อกเกอร์เกม bug ก็เปล่า
ฮะ เอาจริงดิ
เออ
อุ้ยเจอตรงนี้นึกถึงชัดไออ่ะ สงสัยช้างอาชีคิดถึง
เออเราว่าสงสัยแล้วน่าจะนึกว่าเราอยู่ในตู้ แต่ว่าเราก็อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ เออใช่ เออเราลืมไปว่าเรายืนเราไม่ได้เข้าไปในตู้ล็อกเกอร์ แต่เรายืนอยู่หน้าตู้ล็อกเกอร์นี่หว่า
แล้วพี่ก็แย่งไป
เอาพี่แยกไปก่อนเนาะไม่เห็น
ไอ้เบนว้า
พี่เพลงอยู่ไหนอ่ะ
ผมจะบอกว่า มันไม่แฟร์นะมันไปตรงนั้นก่อนด้วยเพลงอ่ะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยายเดี๋ยวจะถ่ายรูปเซบาสเตียนนะฝาก
พี่เพลง อยู่อ่ะ พี่เพลงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ตรงประตูตรงนี้
เอ้านึกว่าพี่เพลงอยู่หลังหนู
พี่อยากได้เงินไง เอ้า
อ๋อ
ประตูนี่ใช้ไม่ได้อีกนอสู
โอ
โอเค
้
ผมจะ
ตู้ไอประตูบ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันเห็นแกนะ
พี่ลองเข้า ล็อกเกอร์กันนะพี่ลองเข้าล็อกเกอร์
อย่าคิดว่าฉันโง่ไม่เห็นแกนะ
ล็อกเกอร์
โอเคแล้วว่า
ฉันเห็นแกนะไอ้สีม่วง อย่าคิดว่าฉันโง่อย่าคิดว่าฉันโง่เหรอ
ตอนแรก
ไม่เว้ย
ตอนแรก
ไปกันต่อ
ตอนแรกนึก
อันนี้เป็นทาง อันนี้มันจะพาเราไปไหนเนี่ย
อุ้ยนี่มันล็อกเกอร์หาของนี่
เราว่าเราคิดบทลงโทษสำหรับเราออกแล้วแหละ
You in my gallery I can hear you breathe
เรารู้แล้วบทลงโทษของเราคืออะไร
ท่องท่องหูหลูหูหลูทั้งท่าน
เราแอมเราคิดบทลงโทษสำหรับเราออกแล้วทำไมเราถึงแบบ ไม่เล่น Friday Night Funkin' ให้นิ้วมันหลุดไปเลย
M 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 M
เราจะ ลอง
บทลงโทษของทุกคนคือต้องไปเล่น Friday Night Funkin' ในเพลงการเคาะผีนะคะ
โอเค มีแต่เอ้ยเฮ้ยไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
จริงเหรอ
วิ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 ดิฉันออกไหม
ไฟกระพริบ ไฟกระพริบ
วิ จ้า
ผมบอกคุณแล้ว
ไม่เจอเซบาสเตียนจนได้ ค่ะ อยากเจอเซบาสเตียนอะ อะไร
พี่เพลงมาเร็วพี่เพลงเป็นผิดทางหรือเปล่า
พี่ตายแล้ว
พี่เพลงเป็นผิดทางหรือเปล่า
เปล่าหรอกพี่เราเออตายเพราะว่าพี่เราอ่ะ เราบอกพี่เราแล้วไฟกระพริบแต่พี่เราไม่เชื่อมัวแต่เก็บตังค์
เปล่าพี่จะซ่อนใต้โต๊ะ
เอาเหรอ
ไอ้พีน
ขอโทษ
เด็กโง่
งั้นดูหนูนะ
โอเคได้ถ้าเกิดเจอเซบาสเตียนแล้ว แกล้งมันฝากแกล้งผมฝากล้างแค้นมันด้วย
คุณเพลงตอนนี้หนูยังไม่ต้องแฟดเลยสิจะมาก
คือบอกว่าแบบทุกครั้งเราจะบอกว่าทุกครั้งที่เราเก็บตังค์ได้
ถ้าเจอเซบาสเตียนแก
ตอนนี้หนูต้องการแฟดคำที่หนูต้องการที่สุดคือ
เยอะๆอะ
for air door fat
ทุกครั้งที่เราได้ของ
ฝากแกล้งฝากล้างแค้นมันโดยการแกล้งมันด้วยเด้อ
เราจะมาสิงเป็นพี่ของพินกันโดยการที่ คนล็อกเกอร์ไม่สนลูกใคร
<laughs>
ชาอายเหรอ
Something wrong with this wall.
ตอนตู้ก่อนไหม
เฮ้ย
ฮะ
เจอ
What the เฮ้
เหมือนติ๊กเลยฮะ
ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ด้วย
วัว
<laughs> ถ้าเจอไฟกระพริบให้รีบแอบทันทีแล้วดูตู้ด้วยเลย เผื่อมันมีไอ้ม่วงอยู่
เพราะถ้าเกิดเป็นไอ้ม่วงแต่อยู่คนเดียวนี่คือรับรองว่าโดนรอบเดียวไม่มีใครช่วยตายเลย
อะไรเงิน
พี่เพลง
ทำไมมีทาง แปลกๆนะ
อะไรอ่ะ
อิว เจอคีย์การ์ดยัง
เราควรไปทางนี้ไหม
ไม่รู้สิ แต่ถ้าไม่มีทางอื่นแล้วก็ลองลงไปก็ได้
เอ๊ะผมมองไปตรงนั้นมันเป็นสีแดงๆแล้วผมควรไปทางนี้
เอาไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
เอ๊ะ
ชาร์กอาย
ไฟกระพริบ
เชี่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันเลยคือว่าผมจะขอเรียกมันว่าชาร์กอายไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้
<laughs> มันไปยังอะ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
อ้าว กลายเป็นว่าเราหลุด Roblox เลย
ว้าว ว้าว
Go in
What the
แสงเนี่ย
มันคือเลเซอร์
ของมันอย่างนี้รับรองว่าต้องมีเลเซอร์ แล้วเลเซอร์มันอยู่ตรงไหนอะแบบ ไฟแบบจะหมดเลย
งานเลเซอร์
อ๋อข้างล่าง
ตอน
เซบาสเตียนมันน่าจะอยู่ฉากแถวๆนี้ป่ะ
มันคล้ายๆอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ฝากปั่นหัวเซบาสเตียนด้วย
ที่รู้คือตอนนี้มันกำลังปั่นอยู่เนี่ยตอนนี้มันไต่ประตูไต่แมปเซบาสเตียนหมดเลย
วิอะไรเลเซอร์ ระวังนะ
ไม่ใช่ว่าเป็นแบบตอนนั้นที่นะที่แบบอุตส่าห์ซ่อนแล้วแต่ยังตายอยู่
You're in my gallery.
เรือ
Please.
เพื่อนตรงนี้ปลอดภัยที่สุด
แล้ว พี่จำได้นะว่าเซบาสเตียนมันคุณอิน
ใครก็ได้ช่วยปิดวงจรเลเซอร์หน่อย ก็ต้องเป็นหนูคนเดียวแล้วแหละเพราะเหลือแค่หนูคนเดียว
โหดมากอะ เฮ้ย
ฮู้ฮู้ฮู้ จะกลายเป็นคิงคองเหรอ
อยากรู้ว่าเซบาสเตียนยิงเราทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่เซบาสเตียนมันเป็นเลเซอร์
เธอที่เซบาสเตียนมัน
เอาเหรอ
อือหือ
น่าจะเป็นคนอื่นแหละ
พวกนักวิทยาศาสตร์ชัวร์เลยที่มันจะให้ที่มันไม่อยากให้เรามาหาคริสตัลที่นี่ปะ
มันเป็นวงจรของเลเซอร์อยู่แล้ว ว้าว
พวกนักวิทยาศาสตร์ชัวร์ ไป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 ทางอื่นละ
โอ้
ต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง
โก เฮ้อ เออ เออ
วิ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 
บุ้ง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 
ไฟสีแดงเลยอะ
รู้ไหมว่าเราเป็นนักโทษ เพราะว่าประตูที่เราออกมามันเขียนว่าช่องทางของนักโทษ
จริงเหรอ
หมายถึงว่าประตูที่เราออกแบบเข้าเกมมาแล้วมันก็ เราเพิ่งมาอ่านอะ
รอเจอเซบาสเตียนครับผม
ไม่
FC เซบาสเตียนรอเจอเซบาสเตียน be like
เซบาสเตียนจับเรามาหรือเปล่า
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยนี่ มันประตูที่23แล้วแปลว่าเราก็น่าจะเจอบอสแล้วเหรอ
เราแค่จะเจอเซบาสเตียน เซบาสเตียนจ้า
น่า
ฉันมาแล้วจ้า
เดี๋ยวพี่ปาไม่ได้เพราะพี่ตายแล้ว
มาล่างเอมไง สิงล่างเอมอยู่เนี่ย ยูทูบเบอร์คนนี้กำลังนั่งจดใจจดใจจ่อ เพื่อจะพบเจอกับเพื่อนคนใหม่ของเขา เซบาสเตียน <laughs> และไอ้หมุนตัวทำไมเนี่ย
มี
จุดเซบาสเตียนก็ข่าวหรอกหมุนตัวแต่ติ้ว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 เซบาสเตียนมันจะคานมาข่าว เจอเป็นเซบาสเตียนให้หน่อยได้ไหม
Hello, my name is Sebastian.
มีลูกตาอยู่
Get out.
เอาจริงๆนะเราสามารถพูด get out แบบของจริงได้แต่แค่มันจะดังลั่นบ้านเลย
ดู
Get out.
เราพูด get out อะเซบาสเตียน
Get
ถ้าเกิดเราพูดได้จริงๆเราต้อง
out.
โอ้ยก็นั่น
Get out. Get out.
What the นั่นมันไฟฉาย เย้
Yes.
แย่
มีของไว้แกล้งเซบาสเตียนแล้วใช่ไหม
เออ ว่ะ
หรือไม่ก็เราต้องอุดหนุนของในร้านเซบาสเตียนเพื่อมาแกล้ง ตัวพ่อค้าเอง เอ็ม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  เอ็มเอ็ม
ได้ปะ
ระวัง ระวังกันหน่อยแน่สู
อู้อู้อู้อย่า skibidi
Skibidi yes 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 finally I meeting เซบาสเตียน Gonna be the เซบาสเตียน
แล้วคุณอยากเจอขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ Yo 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 I yo I yo
เมื่อคุณเห็นตู้กระจกคุณควรนึกถึงชักอาย
ช้าอ้ายมาทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ What the ฮะ What help me
Like for help M M
เอ็ม
อะไร
เอาตอนไหนสักตอนเดี๋ยวนะ
ทำไมมันเริ่มมืดขึ้นเรื่อยๆ
นึกก่อน
What
วะ
What
อืม
help me
Help me
What help me
ลืมละ
รู้ไม่ได้
เอ็มคือความมืดไม่ปกติอะ
เออ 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 เซบาสเตียนแกล้งเรา
เอ็ม เอ็มไปได้เซบาสเตียน
โอ้ โอเคเราโง่เอง
ว่าแล้วทำไมเซบาสเตียนมันถึงด่าเอ็มว่า stupid เนี่ย
เอ๊ะบูลลี่ เดี๋ยวบูลลี่คุณไม่ใช่เหรอที่สอบเออได้เออ60กว่าๆตลอดอะ คุณ มันไม่ได้บูลลี่นะพี่ขอโทษขอโทษ